สวัสดีครับ วันนี้พาพี่ Forza 350 นะครับ ออกมาขับ test นะครับ ขับ test เกี่ยวกับชุดข้างแล้วก็ service ไปนะครับ ก็คือข้อที่จะต้องได้แก้ไขนะครับ ก็มีเสียงท่อนะครับ โคตรดังเลยครับ ดังเกิน <laughs> เดี๋ยวจะไปหาทำจุกลดเสียงใส่นะครับ ให้มันเบากว่านี้นะครับ โอ้โห หนวกหูไม่ไหวนะครับ อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ แล้วก็จะมีปัญหาเฉพาะรุ่นของ Forza นะครับ ก็จะเป็นล้อหน้าสะบัดนะครับ ตอนเราปล่อยมือนะ หมายถึงเราปล่อยมือนะครับ แก้ไม่หายนะครับ ต้องขันคอรถให้แน่นขึ้นก็จะหายนะครับ แค่นี้เอง มันแค่นั้นเลย ขันคอรถให้แน่นขึ้นก็จะหายแน่นอนนะครับ ไม่งั้นก็ติดกันสะบัดเข้าไป แต่อาการเนี่ยผมเคยเจอนะครับ ในรถรุ่นอื่นคือขันคอให้แน่นขึ้นก็โอเคแล้ว แล้วก็ไม่ถึงกับแน่นจนขับขี่ลำบากนะครับ นี่ วิวนะครับ ที่นี่กว๊านพะเยานะครับ นี่หน้าลานพ่อขุนงามเมืองนะครับ นี่ เหมาะมากนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็คือกลางวันนะครับ ตั้งแต่ 21 องศาถึง 26 องศา ตอนผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบ่าย 2 ครึ่งนะครับ 26 องศา แม่งโคตรเย็น บรรยากาศดีมาก ใครที่หาที่มาออกทริปนะครับ จังหวัดพะเยาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ วิวด้านหลังสวยมากนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะถ่ายรูปด้วยนะครับ สำหรับคนที่หาปลายทางไม่ได้ พะเยาเป็นปลายทางได้นะครับ วิวสวยใส บรรยากาศดี แล้วก็ผ่านไปทางสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ดูสิ นี่ บรรยากาศโคตรดีนะครับ จุดชมวิวก็น่าไปนะ ไปคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็บ่าย 2 นะฮะ ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขเรื่องท่อแล้วก็ขันคอรถให้แน่นขึ้น แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ จะทำให้ท่อเสียงนุ่มกว่านี้ จะใส่แคตาลิติกเป็นแคปซูลนะครับ ผมว่าเบาขึ้นเยอะแน่นอนแล้วครับ แล้วก็ไม่เสียกำลังรถด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย